มาก็จะต้องกลับไปอิรักแล้วเนาะก็คงจะคิดถึงดูไบอีกนะคะ สำหรับไมค์ก็ รอบนี้ยังเก็บสถานที่สำคัญสำคัญยังไม่หมดนะทุกคนยังมีแบบตลาดทองเก่าโบราณของดูไบนะคะ ก็ยังไม่ได้ไปแล้วก็ลุยทะเลทรายก็ยังไม่ได้ไปนะทุกคนมันร้อนมากมันไม่ไหวจริงๆนะคะ แล้วก็แถวมารีนาก็ยังไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้านะคะไมค์จะไปเก็บให้ครบนะทุกคน อันนี้คือความฝันของไมค์นะไมค์ยังไม่เคยบอกคือ อันนี้ความฝันของไมค์ก็คือ อยากมาดูไบแล้วก็เก็บประสบการณ์ให้หมดนะคะ แต่ว่า ไมค์ก็ไม่คิดว่าไมค์จะได้มาดูไบเร็วขนาดนี้เนาะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ในชีวิตเนาะก็คืออยากจะมาดูไบสักครั้ง แล้วเราก็ได้มาถึง2ครั้งแล้วนะทุกคน ก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินเนาะ
กินข้าวนะคะ ผัดกะเพราเนื้อมาซื้อไว้เมื่อคืนนี้ กินรองท้องก่อนเดินทางนะคะ เพราะบนเครื่องบินมาไม่ได้สั่งอาหารเนาะ มันบินแค่2 ชั่วโมงครึ่งเองอะ ก็เลยไม่ได้สั่งอาหาร แล้วเราก็รู้ด้วยว่าอาหารบนเครื่องมันไม่อร่อยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวไปฝากท้องที่อิรักดีกว่าเนาะช่วงเที่ยง
เป็นเวลา6โมงแล้วเนาะก็เดี๋ยวมายจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะ แล้วเราก็จะ นั่งแท็กซี่ตรงไปที่สนามบินชาจาเลยเนาะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้ารถไม่ติดนะแต่ถ้ารถติดอาจจะเป็นชั่วโมงหนึ่งได้เลยนะคะ มายก็เตรียมของเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวมายจะให้ดูนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดที่เราจะ เอากลับไปอิรักเนาะก็คือมี กล่องโฟม3ใบ แล้วก็กระเป๋าใหญ่อีก1ใบ แล้วก็อันนี้กระเป๋าขึ้นเครื่องคนละใบนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์กันข้างล่างเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินชาจานะคะ วันนี้ไมค์ก็แต่งตัวสวยมากอะ ไมค์ซื้ออาบายาจากดูไบนะคะ อันนี้จะเป็นอาบายาจากดูไบนะ สวยไหมทุกคน มันเป็นแบบวิงวิงประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสนามบินแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณสนามบินเนาะของชาจานะคะ เราจะต้องจอดข้างหน้าเนาะ แล้วเราก็เอากระเป๋าเข้าไปในสนามบินนะคะ สนามบินไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน แต่ว่าสวยนะคะ ประมาณนี้เนาะ รถเยอะมากวันนี้ ดีนะที่มาเร็วเนาะ แถวยาวมาก แล้วเราก็กำลังเอากล่องโฟมมาแรปนะ แรป3ใบนะคะ ค่าแรปก็ 25 ไดฮัมนะคะ ต่อ 1 ชิ้นเนาะ เดี๋ยวพอแรปเสร็จมาก็ต้องไปเช็คอินแถวนี้นะ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะทุกคน เคาน์เตอร์เปิดพอดีเลยไม้เพิ่งมาถึงสนามบินตะกี้นี้เองนะ ตอนนี้เราผ่านเช็คอินแล้วก็ตม.เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินเข้า gate นะ flight ไมล์ของไมล์ก็คือบิน 9:45 นะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่อิรักนะ ตอนนี้เข้ามาถึง gate แล้วนะ เราไปหาที่นั่งก่อนนะคะ ถึง gate แล้วนะทุกคน เหนื่อยมาก ไมค์ก็ว่าทำไมปวดหลังเกินไม่โอเคนะคะ ร่างกาย 2A เดี๋ยวเราต้องรอต่อรถบัสขึ้นเครื่องนะทุกคน กำลังขึ้นเครื่องนะตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะ นี่ไม่ได้นั่งติดหน้าต่าง ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ ขามาไม่ได้นั่งติดหน้าต่างเลย ไม่ได้ถ่ายวิวให้ทุกคนดูเลย ตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนเครื่องบินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สามี ตอนนี้อยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะ หิวข้าวมากทุกคน ขนาดไม้กินมาแล้วแต่สามียังไม่ได้กินข้าวมานะ หิวมากค่ะ
นี่นะทุกคน มาซื้อ Krispy Kreme มากินข้างบนนะ ไม่ได้สั่งอาหาร
ตอนนี้ไมค์ก็ถึงสนามบินเมืองเออร์บิลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไป ต่อที่อาคารผู้โดยสารเนาะ
نظرا لتحرك الأمتعة طوال الرحلة. شاكرين.
ตอนนี้เราลงมาจากเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปที่จุด ตรวจคนเข้าเมืองอันดับแรกเลยนะคะ ไมค์ก็จะถ่ายจุดตรงนี้ไม่ได้เนาะ ส่วนวันนี้พี่ชายของสามีมารับนะคะ
ตอนนี้ถึงสนามบินเออร์บิลแล้วเนาะ รอขึ้นรถบัส รอขึ้นรถบัสไปต่ออีกอาคารหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับบ้าน นี่ทุกคนของ
นี่ทุกคน อยู่ที่ชาจาไม่แตกนะทุกคน แต่พอถึงเออร์บิลปุ๊บ โยนตึ้ง แตกทันทีทันใด เห็นกับตา <laughs> เนี่ยสองคัน ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะ อากาศที่นี่ร้อนกว่าดูไบนะ แต่ว่ามีลมนะทุกคน นี่ ออกมาแล้ว อันนี้พี่ชายเขามารับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไมค์ก็กลับมาที่อิรักแล้วเนาะสรุปว่าวันนั้นหลังจากที่ไมค์ถึงสนามบินที่อิรักนะคะ ที่เมืองเออร์บิน ก็คือแบบ พี่ชายเขาก็มารับที่สนามบินเนาะ แล้วก็เราก็แวะเอาของมาไว้ที่บ้านนะคะ แล้วเราก็ไปกินข้าวบ้านเขาในเมือง เสร็จแล้วปุ๊บคือแบบพอกลับมาบ้านก็คือ jet lag เลยนะทุกคน มาไม่มีเวลาถ่ายอะไรเลยนะคะ ก็คือแบบหลับยาวเลยนะทุกคน จนถึงประมาณ ทุ่มสองทุ่มนะคะพอดีไมค์ซื้อทุเรียนตามที่แบบลูกค้าสั่งเนาะไมค์ก็เลยจะต้องรีบเอาไปส่งให้เขานะคะ ก็แบบ วันแรกก็ต้องทำงานเลยเนาะ ก็เลยไม่ได้เปิดกระเป๋า ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าไมค์ซื้ออะไรมาบ้าง ก็คือรีบจัดแจงใส่ ส่งของให้ลูกค้าใส่ตู้เย็นอะไรพวกนี้คือแบบ เลยไม่ได้ถ่ายเก็บไว้เลยนะคะ ก็คือ หลักๆก็จะมีพวกของแช่แข็งนะคะ ของสดแช่แข็งเนาะ แล้วก็ผักสด แล้วก็ผลไม้ที่ไมค์เอามาขายนะคะ ก็ยังมีเหลือบ้างนะคะ ในตู้เย็นยังพอเหลือ เพราะว่าตอนไมค์มาก็คือทุกคนจองกันไปหมดแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> จอง คือแบบถ้าไมค์เอามาเยอะได้ไมค์ก็อยากเอามานะคะ แต่แบบมันเอามาได้ไม่พอเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังเหลือผักนิดหน่อย แล้วก็ของแช่แข็งอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมายจะพาไปดูนะว่ามันเหลืออะไรบ้าง ส่วนของส่วนตัวนะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้า แล้วก็ ของกินเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เอากลับมาของตัวเองเนาะ ก็คือมีของฝากให้หลานๆด้วยนะคะ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านี่แหละที่ซื้อมาฝากหลานๆ แล้วก็มีของกินนะคะ ก็คือแบบมายซื้อมาฝากน้องปางด้วย ก็จะมีมะละกอ แล้วก็ฝรั่ง แล้วก็มีมันหวานนะคะ แต่คือแบบตอนที่แบบญาติน้องปางที่มาเอาของไปให้น้องปางที่คาลิฟานเนาะ มายลืมเอาแบบ ฝรั่งนะ เอาจากในตู้นะคะ ลืมเอาไปให้น้องปาง น้องปางก็เลยได้แค่มะละกอแล้วก็ มะละกอกับมันม่วงนะคะ เอ้ยไม่ใช่มันม่วงสิ มันหวาน มันหวานญี่ปุ่นเนาะ มาซื้อมาฝากเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เนี่ยทุกคนของที่ยังเหลือก็จะมีพวก ข่านะคะ ส่วนของส่วนตัวคือมะละกอมายังไม่ได้กินเลยเนี่ย ไม้ผ่าครึ่งไว้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น ฝรั่งที่ซื้อมาฝากน้องปังแต่ตอนนี้คือมันจะไม่ไหวแล้วนะทุกคน มันเริ่ม ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ มายังไม่มีเวลากินเลยอะ่ะ ลืมเอาไปให้น้องปางเนาะ แล้วก็จะมีพวก ใบกะเพรานะคะ มาซื้อกะเพรามาไว้กินเองเนาะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ซื้อมาขายแล้วก็เอามากินเองด้วยเนาะ
ไปเรื่อย ชะอมนะคะ ชะอมก็ไม้ก็เก็บไว้กินนิดหน่อยแล้วก็ขายไปบ้างแล้วนะคะก็จะเหลือแค่นี้เนาะ
นี่นะคะ แล้วก็จะมีของที่ไม้ ยังขายไม่หมดก็จะมีตัวนี้ ลูกชิ้น ปลากุ้งทอดนะคะ มีตัวนี้แล้วก็มีปลาอินทรีเนาะ นี่ทุกคน มีปูดองด้วยนะ แล้วก็มี หอยเชอรี่นะคะ ขาดไม่ได้ก็คือปลาแท่ง นี่นะ ยี่ห้อนี้อร่อยมาก ที่มาซื้อจากวีมาร์ทนะคะ ก็คือเหลือแค่นี้แหละทุกคน เหลือไม่เยอะละ ไม้ก็มีเก็บไว้บ้างนะคะ อันนี้ถุงของไม้นะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไม้ต้องเก็บแยกนะคะ นี่ไม่นั้นเดี๋ยวเราเผลอขายของให้ลูกค้านะ เนี่ยของไม้ก็จะมีพวกเป็ด ปลาแท่งไก่ยอ แผ่นเกี๊ยวนะคะ ประมาณนี้ ที่ได้มาเนาะ ก็จะมีของประมาณนี้นะคะ ที่ไมค์โชว์ให้ทุกคนดูเนาะว่าเหลืออะไรบ้างเนาะ สำหรับไมค์นะ ไมค์คิดว่า รอบแรกอะรอบที่แล้วที่ไมค์เคยไปดูไบแล้วไมค์กลับมาค่ะ วันเดียวเท่านั้นนะทุกคนขายหมดเกลี้ยงแต่รอบนี้ไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันราคาแพงเนาะก็ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ก็ลูกค้าก็จะแบบรอแป๊บนึงนะแต่ไมค์ก็ไม่ซีเรียสนะคะ เราแค่แบบเราตั้งใจไว้แล้วว่าแบบจะซื้อมาแล้วเอาไว้แช่ขายเนาะมันไม่ได้เป็นของสดที่แบบว่าจะแบบเสียง่ายๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับ ตอนนี้ไมค์ก็จะ รีบส่งของให้ลูกค้านะคะ เพราะเร็วๆนี้ของทางเรือไมค์ก็จะมาถึงแล้วเนาะมันก็จะวุ่นมากนะทุกคนจะไม่มีเวลาส่งของนะคะไมค์ก็จะส่งของพวกที่ไมค์เอามาจากดูไบก่อนนะคะ รอบแรก แล้วก็ ถ้าไมค์เก็บตังค์ได้เร็วนะคะไมค์อาจจะไปบาห์เรนอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมารอติดตามนะคะว่าไมค์จะได้ไปไหมนะขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของไมค์จากดูไบเนาะสนุกมากนะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าไมค์ได้ไปเที่ยวไหนอีกแล้ว ทุกคนอย่าลืมมาดูวิดีโอไมค์นะคะ อาจจะปีในภายในปีนี้ไมค์อาจจะไปที่บาห์เรนนะคะ เดี๋ยวมารอติดตามดูนะคะว่าไมค์จะได้ไปอีกหรือเปล่าเนาะช่วงนี้ขอเก็บตังค์ก่อนนะคะ ใช้เงินไปเยอะมาก ขอเก็บตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวไมค์จะพาทุกคนมาเที่ยวอีกนะคะสำหรับวันนี้ไมค์ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนติดตามแล้วก็เข้ามารับชมวิดีโอไมค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย